โอ้แก้วพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มันปักดีปะ โอเคเดี๋ยวผมไล่ไล่เบ็ดจะเข้าเดี๋ยวมันจะหลุด โอเคครับผมนี่ นี่พี่น้อง อู้ ตัวโอ้ตัวงามครับพี่น้องปลาดุก แต้มสามครับพี่น้องแต้มสาม ตอนกลางคืนแต้มสามแล้วพี่น้อง นะครับ นี่ปลาดุกนะครับพี่น้อง ตัวงามๆเลยครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวสวยๆเลยครับ นี่โอ้เจ๋วพี่น้องเจ๋วเจ๋วเจ๋ว มองกันมันของดีปะ ตัวงามๆเลยพี่น้อง อุ้ย มาแล้วรอบสองครับแต้มแรกรอบสอง นี่พี่น้อง โอ้ตัว สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้พ่อกับผมคือเก่าครับพี่น้อง บรรจง Family ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ มาใส่เบ็ดคันพี่น้อง นี่ครับ ได้เฮียนี่ครับมา เฮียใส่เดือนครับ ได้บ่หลายดอกพี่น้องได้ น้อยๆพี่น้องเฮียใส่เดือน สักสามสิบสี่สิบตัวนี่แหละพี่น้อง พาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับมาสัมไม้เก่าครับ ไม้นี่ครับ ใส่ไว้เมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับกับหมานเติบอยู่ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ไป นี่แหละครับ ใส่ไปพูนไหลขึ้นไปนี่แล้วก็ขี่ลงไปข้างๆบ้านไปทั้งพูนแล้วครับ ป่าเมื่อคืนเสียงปลาบ่อนอู้พี่น้องบ่อนดังคักเลย กุบกับกุบกับเลยพี่น้อง โอเคครับเมื่อเช้านี้ก็ได้ได้โลกว่าอยู่พี่น้องได้ขายเงินในเงินให้ซื้อขนมมันเด็กน้อยอยู่ ได้ร้อยกว่าบาทอยู่พี่น้อง โอเคครับผมเศรษฐกิจแบบนี้ก็ หาอยู่หากินไปเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมนี่ไปลุ้นน้ำกันตอนยามกันแล้วกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่งจัก น้อยๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนยาม โอเคครับพี่น้อง มาพี่น้อง <coughs> มาใส่เบ็ดน้ำกันครับผม นี่ครับ เทียบเนี้ยเรียบร้อยครับผม ใส่หลังแรกเลยพี่น้อง ใส่ลุ้นกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับบ่ได้ใส่ให้เบิ่งพี่น้องจักไอ้พี่น้องเบิ่งจักเกียครับผม ใส่พี่น้องเบิ่งก่อนครับ ไป ใส่สีใส่ห่างๆจักหน่อยแล้วครับมื้อนี้ เบ็ดหน่อยหลังแต่ว่า พื้นที่ใส่มันหลายเดี๋ยวสิใส่ให้ ห่างๆกันจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ จากหลังก่อน ผมเสียบเมียไว้แล้วล่ะครับ ใส่พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปผมนี่ บ่มีการตัวกันแล้วกันพี่น้อง ใส่ถือก็คือถือครับบ่ถือก็ บ่ถือผมบ่ลงคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้อง บ่ถือก็คือว่ามื้อนั้นบ่มีคลิปลงครับ มื้อใดถือ จังข่อยสิลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ถือผมบ่ลงเบิ่งเลย มื้อนั้นก็คือว่าบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ เอาตามความเป็นจริงเลยครับพี่น้องชีวิต วิถีบ้านเฮาเลย นี่ ไปไปพี่น้อง น้ำขึ้นใหม่ๆครับลุ้นเอาพี่น้องจักสิถือก็บ่ถือเฮาก็ลุ้นเอาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมไป บรรยากาศดีดีพี่น้อง ใส่ไปแล้วก็ลุ้นไปกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นกันไปตอนยามเนาะพี่น้อง ใส่แล้วก็ไปกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะพี่น้องจักทุ่มสองทุ่ม จังมายามครับผม นี่ โอเคครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศโอ้ยางดีเลยพี่น้อง ครับ นี่แหละครับว่าที่ใส่ไปนี่แหละครับใส่ลงไปนี่ครับ แล้วก็ดิออมไปพูนจักหน่อย ครับโอเคครับใส่ให้พี่น้องมึงพอประมาณเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาลุ้นกันตอนยำโอเคครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง พอกันตอน สองทุ่มน้อยๆครับพี่น้อง สองทุ่มกว่าๆครับสองทุ่ม สิบห้านาทีครับผม พาพี่น้องมายามเบ็ดละพี่น้อง ไปไปลุ้นนำกันเลย เดี๋ยวที่ <coughs> อันนี้ก็บ่ถือครับพี่น้อง เงียบพี่น้อง หืมหนังนี่ โอ้พี่น้องถือปลาคอครับผม อุ้ยตายแล้วครับ เห็นไหมพี่น้อง พี่น้องเห็นปะครับ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องมึง ครับโอ้ถือตะเหิงหน่อยเนาะ ตายแล้วพี่น้อง กินเลือกพร้อม โอ้ตัวใหญ่ครับตัวงามพร้อม ครับ นี่พี่น้อง ตัวสวยๆเลยครับ นี่ครับ กำเต็มมือดีพี่น้อง โอ้ ตายแล้วพี่น้องโอ้มาแล้วครับแต้มแรก ก็เสียดายที่มันตายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บใส่ถุงเขียวก่อนเด้อพี่น้อง โอเคมาแล้วแต้มแรกครับผม ไปยามกันต่อครับพี่น้อง <coughs> มาแล้วแต้มแรกแล้วครับผม ทางนี้สี่หกหกจากหน่อยเด้อพี่น้อง เฮีย บ่เบิดครับ น้ำมันกำลังเข่าให้นะครับพี่น้อง น้ำก็บ่หลายปานใดแต่ว่าก็พอได้ใส่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังนี้ถือพี่น้อง อุ้ยปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุกปลาดุก อู้ปลาดุกปลาดุกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่เห็นไหมครับ ตัวสวยๆนะครับ นี่โอ้เจ๋วพี่น้องเจ๋วเจ๋วเจ๋ว มองกันมันของดีปะ ตัวงามๆเลยพี่น้อง อืม สวยๆเลยครับ เห็นไหมครับ เอาขึ้นก่อนพี่น้องมันของบ่ ปลาดุกตัวตรงเลยพี่น้อง อืม โอ้ครับปลาดุกนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้ตัวงามพี่น้อง ครับ โอ้แจ๋วพี่น้อง แต้มสองครับพี่น้องแต้มสองครับลวกตอนกลางคืนครับพี่น้อง แจ๋วครับผม ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ ไปไปลุ้นกันต่อครับผม เห็นไหมครับ น้ำกำลัง ขามกันแท้พี่น้อง น้ำกำลังหล่นกันแท้ครับ เมื่อกี้เห็นปลา เลียนตำกอเขาตึกตักตักอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเมื่อกี้หลังหรอกครับเดี๋ยวประมาณสามสี่ห้าหลังครับผม ทางนี้ดู อันนี้เฮียเฮียบ่เบิดครับพี่น้อง ไปไว้ครับ เอ้า เอาหลังนี้คือเป็น สี ผิดปกติแล้วพี่น้อง เอ้าดึงไปทางไหนล่ะ นี่ล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถือปลาดุกพี่น้อง พี่น้องมองทางนี้ครับ เห็นไหมครับโอ้ย เห็นไหมครับพี่น้อง พี่ มันดึงไว้พี่พี่น้องโอ้ยถือปลาดุกพี่น้องโอ้ยเจ็บก่อนครับ คุณครับคุณครับ โอ้ยปลาดุกตัวมันใหญ่เลยพี่น้อง อึ๊บ พุ่นพุ่นพุ่นเห็นไหมครับ โอ้ยแจ๋วพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก่อนมันปักดีปะ โอเคเดี๋ยวผมไล่ไล่เบ็ดจะเข้าเดี๋ยวมันจะหลุด โอเคครับผมนี่ นี่พี่น้อง อู้ ตัวโอ้ตัวงามครับพี่น้องปลาดุก แต้มสามครับพี่น้องแต้มสาม ตอนกลางคืนแต้มสามแล้วพี่น้อง นะครับ นี่ปลาดุกนะครับพี่น้อง ตัวงามๆเลยครับ เห็นไหมครับ อ่า แล้วจะบอกเคล็ดลับจังน้อยนะพี่น้องเด้อ เวลาจับเบ็ดไอ้ปลาดุกเวลา ก่อเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะเวลาเบ็ดปลามันถือพี่น้องอย่าไปจับ ส้มสีส้มหาเนาะพี่น้องเดี๋ยวมันจะปากมือเด้อ พยายามนี่ครับ เอามือสอด สอดเงียงนี่พี่น้อง มือสองมือนี่ครับเห็นไหมครับ สอดเงียงแล้วกลับนี่ไว้พี่น้อง เห็นไหมครับ แค่นี้ครับผม แล้วเขาก็ อีกมือหนึ่งเขาก็ปลดอีกมือหนึ่งก็ปลดเบ็ด นะครับแล้วอันนี้ถือกล่องอยู่พี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บใส่ถุงเจียวกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มือนี่มันมันครับผมนี่ สองตัวสามตัวแล้วพี่น้อง โอเคครับเก็บใส่ถุงเจียวจากเขาเด้อพี่น้องเด้อ พยายามต่ออีกจักน้อยพี่น้อง อีกจัก สองสามหลังนี่แหละครับ โอ้สบายใจแล้วพี่น้องมื้อนี้สามแต้มแล้วครับ ปลาดุกสองปลาคอหนึ่งนะพี่น้องเนาะ โอ้หมานหมานพี่น้อง เบ็ดทั้งนี้ก็สิประมาณสามหลังคือสี่หลังนี่แหละพี่น้อง อันนี้สิเป็นไหน้ำไม่ไหมออกพี่น้อง ครับ เฮียบ่เบิดครับพี่น้อง โล่งๆเลย <laughs> ทางนี้ ทางนี้เฮียหล่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนเฮียไว้จะเข้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ปลาน้ำปลาหยาครับเต็มเลย โอ้ยหลังสุดท้ายครับพี่น้อง เงียเบิดครับผม เดี๋ยวอยากเปลี่ยน เงียกันพี่น้อง โอเคครับพี่น้องยามหอดหลังสุดท้ายแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน มื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณตีห้าเนาะครับเนาะครับมื้ออื่นจะแจ้งแจ้งแน่จังน้อยครับผม โอเคครับพี่น้องมาลุ้นกันมื้อเช้าเนาะครับเนาะ โอเคครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงครับผมสวัสดีกันตอนเช้าๆครับ ประมาณตีห้าน้อยๆครับ มื้อนี้บ่ทันได้แจ้งปานใดเพราะว่า ฟ้ามืดครึ้มฝนครับฝน ฝนกำลังรินมอๆแมะๆอยู่พี่น้อง ไปไปลุ้นเบ็ดตอนเช้ากันครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ได้สามแต้มเนาะครับเนาะปลาดุกสองปลาคอหนึ่งเนาะครับ แต่ว่าลุ้นยามเช้าบ่ครับว่าสิถือหยังบ่ โอเคหลังแรกกะบ่มีหยังหรอกครับเหี่ยเบิด ลุ้นกันเบิ่งครับว่ายามเช้าสิได้จักแต้มเนาะพี่น้องเนาะ อากาศดีดีครับฝนลิ้นปล่อยๆครับ อากาศเย็นครับ ฟ้ากำลังออกให้นงให้นาครับ เมื่อคืนบ่มีสมวกมีสมวกอาจจะ อาจจะได้ปลาคอใหญ่อยู่ครับเมื่อคืนนี่เอา เอาเบ็ดล่อมัน แต่บ่กินครับ ปลาคอใหญ่ตัวบ่ใหญ่เลยครับ ไปยามไปเรื่อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวหลังไหนถึงเดี๋ยวสิ ถ่ายพี่น้องเบิ่งกันแล้วกันนะครับ เอาเบิ่งครับพี่น้อง <coughs> พี่น้องเบิ่งเบ็ดหลังนี้ครับ อู้เบ็ดจมเลยพี่น้อง เบิ่งครับ พอลุ่มอุ้มเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่ามีหยังบ่ครับ โอ้ บ่อยู่ครับพี่น้องโอ้ยเบ็ด บ่อยู่ครับ สองหลังแล้วเด้ครับนี่แบบนี้ ฝนตกครับ โอ้ยบ่อยู่ครับพี่น้องของซื่อๆ โอ้เสียดายครับผม ไปไปลุ้นต่อครับโอ้ยของ ม้วนก็เข่าสองหลังแล้วพี่น้องสามหลังแล้วบ่อยู่ครับ ฝนกำลังตกครับพี่น้อง ไปไปลุ้นกันต่อครับ ไปฝ่าลังแจงอู้พี่น้องฝนตั้งไกลๆพุ่นครับ มืดตึ๊บเลยพี่น้อง ภาพอาจจะ บ่ค่อยชัดปานใดเด้อพี่น้องเด้อฝนตกครับ โอ้ย อ่ะเบ็ดไปใส่ละโอ้ทั้งสี่พี่น้องอู้พี่น้องพี่น้องนี่พี่น้องอู้เบ็ดจมแล้วครับอู้เห็นปะครับเบ็ดจมเลยปลาอย่างน้อยหนูอยู่ปะน้อยหนูโอ้อยู่อยู่ครับอยู่ครับปลาอย่างวะเดี๋ยวมึงครับเดี๋ยวมึงกันครับโอ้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 ปลาคอครับพี่น้องปลาคออึ๊บนี่มาแล้วครับแต้มแรกของมือเสาครับโอ้ยมาแล้วรอบเสาครับแต้มแรกรอบเสานี่พี่น้องโอ้ตัวพร้อมงามเลยพี่น้องปลาคอครับเต็มกำตำเต็มมือดีพี่น้องโอเคครับผมแต้มแรกมาแล้วครับผมตอนเสาพี่น้อง <coughs> ยามเจ็ดก็สิเบิดแล้วล่ะครับโอ้ได้แต้มเดียวเนาะพี่น้องเนาะตอนเช้าได้อีกสี่หาหลังครับทั้งพูนพี่น้องโอ้มีแต่เบ็ดกบพันกอเข่าแต่มันบ่อยู่พี่น้องบ่อยู่ป่าครับสามสี่หลังเลยเสียดายเบ็ดมันเป็นเบ็ดเก่าครับบ่ได้เปลี่ยนดวงใหม่ปลาก็เลยบ่อยู่ครับเสียดายนะพี่น้องเนาะ <coughs> อย่างนี้ก็เงียบเบิดครับบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องฝนตกลิ้นสุดยอดครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนลิ้นมาตกแห้งเลยครับปลากำลังไหลครับพี่น้องปลากำลังออกห่วยออกสระมาลังแพครับปลาหน่อยเลียนออกจากน้ำไหลลงครับบุ่มบ่มบุ่มบ่มอยู่พี่น้องโอเคครับผมพี่น้องฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมนำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ตอนเช้าเนาะครับตอนเช้าได้ตัวเดียวครับแต่ปลาคอตัวหนึ่งครับอุ๊ยแต่ละนี่พี่น้องตอนเช้าหมานตัวเดียวครับทำเมื่อคืนนี้ได้สามตัวอยู่พี่น้องโอเคครับผม อากาศฝนครับพี่น้องเอ้ยยามเช้า ฝนตกลิ่นๆครับฟ้าฝนเลย โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า ไปว่ากันใหม่เนาะครับ โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับผมลาพี่น้องไป กับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับ ครับ สวัสดีครับ